สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องมือใหม่เฮอรถไถครับ มื้อนี้มาจอง รถไถล้อโตครับยุทธมอเตอร์101ครับ นี่เพิ่นกำลังถอยออกมา ก็บ่ได้เลือกหลายครับ เลือก2-3นาที มักคันนี้นะไปค้ำไปคูณ มักคันนี้ ตึ้งโอ้ครับขนาดเลยวันนี้ ไปประกอบเลยครับเนี่ย ไปประกอบเลย เห็นเลยครับ มีการประกอบ นี่โอ้อันนี้เป็น สร้าง ค้ำยันหลังเนี่ย แถมบ่ครับ ไม่อย่ายิ้มนะ <laughs> ปีกายมันจะว่าได้ฟรีแล้วกันนี่ร้านหนึ่งนะ
ปีกายแมนนะครับมันเป็นโปรโมชั่นเป็นช่วงครับ
<laughs> โอ้ข่อย FC ด้วยข่อยติดตามมาอย่างนี้เป็นปีแล้วเรื่องร้านยุทธนะ เพราะว่าทางบ้านมันบ่มีรอยใหญ่ ผมก็เลยหน้าผมมันลมนะ มาเบิ่งครับแกะกล่องZT155 นะครับ แกะกล่องเลยครับ ZT155 เพิ่นไปได้ป่ะนะ เจ้านายไปได้ป่ะ แต่มีห้อยนี่นะจ๊ะน้อง เจ้าขีด
เป็นฉีดจากโรงงาน
อ๋อเขาเจ้าขีดเช็ค
แม่น
เป็นช็อกเนาะ
แม่นเป็นช็อกครับ
บ่แม่นขูดขีดเนาะ
บ่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าฝาเหล็กแม่นบ่เนี่ย
ครับ
อ๋อครับ ครับท่านผู้ชมครับ ช่องมือใหม่คือรถไถมื้อนี้มาอุดหนุนรถไถ ล้อโตครับอยู่ร้านยุทธมอเตอร์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับช่างกำลังสิประกอบให้สดๆเบิ่งพร้อมกัน สิถ่ายทำบ่ต่ำกว่าโอ้หลายเทปอยู่ เดี๋ยวสิประกอบแล้ว ถังน้ำมันถังเหล็กว่าติครับเพิ่นว่า
ถังเหล็กครับ
อ๋อ ถังเหล็กครับ นี่เพิ่นใส่ แม่แรงยกเลยครับเพราะว่าเครื่องมันหนักครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้เสียบไม้ดอกเพราะว่าใส่อันนี้เลย อันมีเสียงรถนะมันเป็นธรรมชาติ ขึ้นมาแล้วครับ ZT 155 ZT155 Plus ครับ 155 Plus ครับ ก็คือ15แรงเครื่องอ่ะล่ะ15แรงครึ่ง เหมาะกับหน้าลมครับ มาไกลครับพวกผมมาจากชัยภูมิ เบิ่งร้านยุทธมอเตอร์มานี่เป็นปีแล้ว ก็เลยว่าโอ้หน้าลมต้องมาเอา จักเครื่องซะแล้ว เพราะว่ารถมันนี่มันคุ้มค่านะครับมันคุ้มค่าเด้ เนาะเดี๋ยวผมขอถอยกล้องมาจังหน่อย นะครับ นี่อ่ะ ผลการทำงานครับ โอเค นี่ได้ครบ มี2 เมตร ช่องคอยก็เป็นเอียงๆนะครับขนาดตั้งอยู่นี่ เอาละครับ ตอนนี้สร้างกำลังประกอบครับ นี่ รับประกัน3 ปีเนี่ยรับประกันอย่างแน่สั่ง
เป็นรับประกันความบกพร่องจากโรงงานครับ
โอ้
กันทางในเครื่องนะครับ แต่ว่าในส่วนของการรับประกันเนี่ยคือ เขาต้องดูแลเครื่องอย่างดีก็คือพวกน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องเปลี่ยนถ่ายตามระยะครับแล้วก็
โอ้ ระยะ
การรับประกันนี่ก็บ่ครอบคลุมถึงรถเข้าคว่ำ รถคว่ำรถปีนรถตกน้ำบ่ได้รับประกัน
โอ้รถผมรถพี่ บ่เลยรับประกัน
แม่นครับ
รับประกันแต่อะไร
แม่นครับก็คือคันสมมุติว่าเราเอาไปใช้แล้วมันมีปัญหาเสียอยู่ในช่วงรับประกัน
อยู่ในช่วง3 ปีอะ
แม่นครับ
ครับ
แต่ว่า ถ้ามันเกิดการมีข้อบกพร่องอยากให้เรา แจ้งครับต้องแจ้งมาทางบริษัทหรือว่าแจ้งสายด่วนแม่นครับ
โอ้ ต้องรีบแจ้ง ทางพี่ กะว่าไปใส่ปุ๊บเนี่ยเอ๊ะมันบกพร่องมองหันมองนี่แจ้งทั้งหยุดทันทีเลย
แม่นครับ
พอสิได้รับทราบเร็วเนาะ
ครับข้อห้ามก็คือจุดใดที่เป็นน็อตที่สามารถเห็นเฟืองข้างในอะครับห้าม
โอ้จุดใดที่สามารถเห็นเฟืองข้างในเนี่ยห้ามแกะ
สมมุติจังโค้งจังซี้ครับ คันเฮาหมุนจังซี้นะครับมีรอยหมุนรอยหยังจั่งซี้ก็คือ
ไม่รับรอง
การรับประกันนี่คือสิ้นสุดเพราะว่า
สิ้นสุด
คล้ายๆกับว่าเฮาแก้ไขแล้วมันบ่ผ่านจังซี่นะครับ
โอ้ ครับ
ฉะนั้นก็คือถ้ามันมีปัญหาให้แจ้งเข้ามา
ให้แจ้งเข้ามาก่อน
แม่นครับภายใน 3 ปีนี่แหละ
ภายใน 3 ปีถ้ามีปัญหาแจ้งเข้ามา
แม่นครับ จะฟ้าวเฮ็ดครับ
เอาจะฟ้าวเฮ็ด
แต่ว่าถ้าเป็นพวกข้างนอกนะครับน็อตข้างนอกพวกจังซี่นะครับเฮา
เออ
สามารถปรับได้ล็อกได้
อ๋อครับ
น็อตล้อน็อตหยัง
แล้ว
เลี้ยว
แล้วล้อมันห่างๆซ้ำนี่ให้ผมเอาไปใส่จังซี่หรือสิขยับให้
ต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าว่า การใช้งานของลูกค้าลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ จริงๆก็คือ หน้างานเฮานะครับ
หน้าลง
ทางบ้านเฮาใส่แบบแคบบ่หรือใส่แบบกว้างจังซี่นะครับ คันกว้างนะครับ การจัดส่งการขึ้นรถขึ้นลามันก็สิขึ้นยากจักหน่อย
โอ้
มันจะติดข้างติดหยังจังซี่
มันจะเป็นนั่นน่ะ
เบียด
มันสิเบียดกระบะรถ
แม่นครับเบียดหูอยู่นิดนึงคันออกคันขยับออกนะ
อ๋อ คัน
แต่ว่าลูกค้าเดินทางไกลที่อาจจะไปฮอดบ้านจั่งขยับเองก็ได้
ขยับออก
ขยับแค่น็อต 1 2 3 4ครับคลายออกแล้วก็
อ๋อคลายออก
คลายออกแล้วต้องถอดล้อออก แล้วก็เปลี่ยนเหลี่ยมใหม่
เปลี่ยนเหลี่ยมใหม่
แม่นครับให้สลักเนี่ยมันตรงเหลี่ยมเนี่ย
อ๋อสลักนั่นมาเป็น
เพราะว่า
จากฮูนั่นมาเป็นฮูนี่
แม่นตัวในเนี่ยมันจะคนละเหลี่ยมกันครับ
เออมันก็จะคนละเหลี่ยมโอ้ครับผมครับครับ
ถอดออกเลยครับ
โอ้สิเป็นแนวนี้ แต่ว่า มันใส่กระบะเฮาพอดีบ่เนี่ยน่ะสามใส่กระบะพอดีบ่วัดเลยยังบ่แน่ใจ เดี๋ยวยังไปเบิ่งครับท่านผู้ชมครับ เบิ่งการประกอบของช่างต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเครื่องครับ มาตรฐานโรงงานมาน้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันเครื่องอย่างครับ
น้ำมันเครื่องของคูโบต้า
คูโบต้าโดยตรงอะเนาะอ๋อทั้งหมดมันใส่จักลิตร
3 ลิตร
3 ลิตรเต็มเปี้ยเออ
จริงก็คือเราต้องเติมอ่างกรองอากาศ
อ่างกรองอากาศนำเขาจะหยอดลงอ่างกรองอากาศเพื่อดักแมลง
ก็คือใน 3 ลิตรเนี่ยก็คือต้องเติมอ่างกรองอากาศ เวลาพอเปลี่ยน
เออ
เวลาพอเปลี่ยนเทียบพ่อก็ต้องล้างกรองด้วยนะครับล้างกรองนะครับแล้วก็เทลงมาตามขีดมัน
ตามขีดมัน
แม่นครับ ส่วนที่เหลือคือเขาในเครื่องมัน
โอ้
ครับที่เขา
นี่คือปริมาณ1แกลลอนที่เฮ็ดจังซั่น
แม่นครับ
โอ้ครับผมครับครับส่วนมากเขาเฮ็ดรถเก่าเฮามีแต่เฮาเติมก่อนโอ้ในหันเขาจะต้องเติมอีกก่อนเติมก่อน เขามีขีดบอกบ่ช่าง อ๋อเนี่ยส่วนเว้ามันน่ะ
แม่นครับแม่น แล้วเวลาตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้เวลา เราเดินทางคือเรากลับ ผมสิคว่ำหน้ามันลง ตัวเนี้ยผมก็สิบ่ได้เติมหลายนะ เพราะว่าเดี๋ยวคันมันแข้งมันตะแคงแฮงเนี่ยมันอาจจะเข้าในท่อไอดีได้
โอ้
ก็คือเติมอาจจะเติมพอดักฝุ่นธรรมดา
ครับ
นะครับบ่ได้เติมเต็มปริมาณ
ครับครับ
นะครับคันนั้นก็ฮอดบ้านเราก็เปิดเติมอีกก็ได้
ไปฮอดบ้าน เพิ่มอีก
ครับเพราะว่าการเคลื่อนย้ายนี่คือหัวมันจะทิ่มลง ครับหัวมันจะเน็กลงจั่งซี้
โอ้ครับผมครับ
ครับขาลง
อ๋อขอบคุณคำแนะนำเบื้องต้น มีอะไรดีๆแนะนำเพิ่มนะครับเด้อ มีแต่มือใหม่เลย
ก็ศึกษาตามคู่มือครับ
คู่มือนำเนาะ
แม่นครับ
เฮาสิใส่นี่บ่หลายเพราะดักฝุ่น
แม่นครับดักฝุ่นครับ
ใส่หลายเพราะว่ามันสิเฮาขนส่งมันสิเอียง เพราะฉะนั้นพวกกองพวกนี้บ่ต้องไปแตะต้องหยังมันน้อยเนาะ
พวกนี้คันสมมุติ
มันเก่าไปแล้ว
มันเก่าไปเราก็ต้องล้างครับล้างทำความสะอาด ตัวนี้ นะครับอาจจะเป็นใส่พวก
ล้างด้วย โซล่า
น้ำมันโซล่านะครับ เราสั่นๆเคาะ
เคาะก่อนสั่งเคาะ
เอาถ้วยมันน่ะเคาะเคาะกับไม้
แล้วเราก็ เอาเขาใส่ไม้เป่าลมเนาะ นี่คือการประกอบเครื่อง คูโบต้า ZT155 Plus อันนี้อีหยังครับเนี่ย B
เป็นน้ำมันครับที่สามารถใส่ได้
รองรับ B20 มื้อนี้ไปจักเครื่องแล้วสั่ง
เมื่อกี้นี่เป็นเฉพาะหางครับเฉพาะโครง
ไปเครื่องหนึ่ง โอ้เฉพาะหางเนาะ
ครับ
แต่ผู้ชมได้เบิ่งผมถ่ายทำเที่ยวนี่ผมคิดว่าลูกค้าหมู่เจ้าสิมาอีกหลายอยู่เด้นะ
ได้ครับมายินดีต้อนรับครับ
เนาะ ยินดีต้อนรับเนาะ
ครับ
มีค่าแน่หนาให้ผมพร้อมไปแล้ว
<laughs>
<laughs>
ซอยเชียร์ครับซอยเชียร์
ก็เชียร์กันตัวผมมีช่องของผม ผมกดไลค์ให้หมู่เจ้าเรื่อยอยู่เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ชื่อผมสุนทรเด้
ครับผม
นั่นล่ะ หน้าผมมันลมผม อยากให้น้องไปใส่รุ่นนี้
ลมครับบ่ครับทางฝุ่น
ลมครับลมครับ ลมกับเกื
ก่อนหน้านี้ใส่รถแบบใดครับ
อบหัวเข่า ใส่8แรง
อ๋อ
แล้วก็ใส่รถไถใหญ่เขามันบ่ปานใด
แต่ทางละเอียดนี่ลมจน
เห็นหมู่เจ้าแข่งอยู่แม่น้ำซีแถวใดน่ะ
ครับตัวใหญ่จะลง
นั่นน่ะ พ่อใหญ่หนึ่งเฮ็ดยกล้ออยู่นั่นน่ะ
ลูกค้าเด้นั่นแต่ว่าเพิ่นฝีมืออยู่
โอ้ ตัดต่อบ่นั่นตัดต่อบ่
บ่ได้ตัดครับ
แม่นบ่ขึ้นเองเลย
แม่นครับ
โอ้ครับเก่งๆ นี่ครับคือสร้างจาก หยุดมอเตอร์กำลังประกอบ เครื่องยนต์ดีเซล ZT155 Plus นะครับ มื้อนี้ลูกค้ามาจากชัยภูมิครับ เอาไปใช้งานเพราะว่าความคุ้มค่ามันมีหลาย พวกเครื่องยนต์ม้วนเนี่ย เทปนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะต่ออีกเทปหน้าครับผม